น้องอายุ แปด เดือน คุณแม่เขามาปรึกษานี้ว่าเขาให้ทานไอ้เจ้าสารอาหารเจลได้ไหม ให้ทานตัว HRT ได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวเขาอะลูกเขาอะค่ะ อายุ แปด เดือนเนี่ยมีปัญหาผนังหัวใจทะลุ ทานได้ ทานได้เลย แล้วยิ่งเป็นแบบเจลเนี่ยค่ะ จะทำให้เด็กน้อยทานได้ไหมคะ คิดดูเด็ก แปด เดือนกลืนยาเม็ดได้ยัง เขายังกลืนไม่ได้เลยอะ ถ้าทานยาก็ต้องแบบเป็นยาน้ำดึงใส่สลิงแล้วก็ฉีดเข้าปากเด็กน้อยใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือรูปแบบเดียวกันเลย เป็นแบบเจลค่ะ จึงช่วยให้เด็กน้อยก็ทานได้นะคะ วัยไหนก็ทานได้ค่ะ อายุเยอะแล้วก็ทานได้ค่ะ หรือนะคนที่เขามีปัญหาที่ว่าต้องทานทางสายยางแล้วอะค่ะ ต้องทานทางสายยางแล้ว อันนี้ก็จะช่วยได้มากเลย เพราะว่าทานทางสายยางแล้วลุกก็ลุกไม่ได้แล้วนะคะ อ่า ญาติผู้ป่วยนะคะ เขาก็ใช้วิธีบีบเข้าปากเลยค่ะ บีบเข้าปากเลย มัน มัน มันทานง่ายมาก สมมุติว่า อ่า นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ ฉีกที่หัวซองนะคะ มันจะมีรอยบากอยู่เนาะ ฉีกเลยค่ะ และผู้ป่วยใช่ไหมคะ นอนอยู่เนาะ เขาขยับร่างกายไม่ได้แล้วอะ อาจจะได้แค่อ้าปาก ดูดน้ำทำอะไรแค่นั้นเอง เมื่อให้เขาทาน เขาค่อยๆจิบค่ะ อันนี้คือวิธีการที่เราใช้ในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ที่ติดเตียง ค่อยๆจิบ ค่อยๆจิบค่ะ นั่นก็คือทำให้สารอาหารตัวนี้เข้าไปช่วยฟื้นฟูได้เช่นเดียวกัน ได้ตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงโตจนถึงอายุเยอะจนถึงติดเตียงเลย ที่สำคัญวันนั้นนี้ไปเรียนนะคะ แล้วก็ไปนั่งเรียนข้างๆคุณหมอนะคะ คุณหมอโรคหัวใจท่านเป็น เอ่อ หัวหน้าศูนย์โรคหัวใจนะคะ เราก็ได้แลกเปลี่ยนกันเนาะ แล้วทีนี้อ่ะนี่ก็ถามคุณหมอว่าอันนี้ทานได้ไหมนะคะ จะดีไหม จะดีไหม ทานได้ไหมนะคะ อ่ะ เนื่องจากส่วนประกอบที่อยู่ใน HRT เนี่ย ทุกตัวค่ะ ไม่ได้กระตุ้นอะไรที่ทำให้เกิดหัวใจเดือดร้อนนะคะ เป็นสารอาหารที่ปลอดภัย แล้วก็ช่วยหัวใจเป็นอย่างมาก ช่วยหลอดเลือดเป็นอย่างมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณหมอบอกว่า อุ๊ย เป็นเจลอย่างนี้ก็ดีเลยครับ เพราะว่าคนไข้ที่เขาอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย เขากลืนลำบากมากเลย เนี่ย น่าจะช่วยผู้ป่วยได้ดีมากๆ อืม นี่หมอพูดเองเลยนะคะ หมอพูดเองเลยว่ามันจะทำให้ผู้ป่วยอะค่ะ เขาทานได้ง่าย เพราะว่าผู้ป่วยในวัยที่แบบอายุเยอะแล้วอะ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วเนี่ย กลืนก็ลำบากแล้วเนาะ ใครมีคุณพ่อคุณแม่อายุ แปดสิบ เก้าสิบ มั้งคะ กลืนลำบากแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดอยู่ในช่วงที่เขาจะต้องทานยาหลายๆเม็ดอยู่แล้วเนาะ ก็ลำบากแล้วอะ แล้วยังต้องทานอาหารเสริมที่มันเป็นแบบเม็ดโตๆอีกอะ เม็ดโตๆเนี่ยถามว่าเขากลืนได้ไหม กลืนยากมากเลย อ่ะ ใช้วิธีนี้ค่ะ มันกลืนง่ายมาก มันสามารถกินง่ายมากๆเลย เราจึงดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ดีมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบต่างๆที่อยู่ใน HRT สารอาหารต่างๆที่อยู่ใน HRT ตัวนี้ช่วยเหลือหัวใจคุณได้ทั้งหมดเลย
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ